อำนาจกรรม ไม่ใช่พระเจ้า
วิญญาณก็เป็นวิญญาณอย่างนั้นแหละมันช่วยไม่ได้ แต่เราก็ไปหลงว่าวิญญาณนั้นมาช่วยเราวิญญาณนี้มาช่วยเราไม่ใช่ทุกอย่างเป็นพลวะปัจจัยของพลังงานกรรม พลังงานกรรมกรรมใครมีบุญมีบารมีก็เป็นบุญบารมี ใครไม่มีบุญไม่มีบารมีก็ไม่มีบุญไม่มีบารมีคนเราเกิดมาด้วยอำนาจของกรรมกรรมมันจะได้จะนนมันก็เหมือนกับ ทางศาสนาอื่นเขาบอกว่าเป็นพระเจ้าบันดาล ไม่ได้บันดาลนะพระเจ้าไม่มีพระเจ้าที่ไหนมาบันดาลไม่มีอำนาจฤทธิ์แรงอันนั้นนี่มาเสริมส่งไม่มีของเราทั้งนั้น เราจะทำวันนี้เกิดมานี่พอเริ่มเกิดก็คาบช้อนเงินช้อนทองมารวยเลยมันก็เป็นอำนาจกรรมของเรา เราเกิดมาจนแต่เราทำมาหาได้โอ้ยได้ง่ายนะทำไอ้นี่ก็ได้ทำไอ้นั่นก็ได้มันก็เป็นบุญของเราบางคนทำเหมือนกันเปี้ยเลยขยันกว่าเราด้วยมันก็ไม่ค่อยได้เหมือนอย่างเรา เราทำไม่เห็นเท่าไหร่เลยหยิบไอ้นี่ก็เป็นเงินหยิบไอ้นี่ก็เป็นทองอย่างนั้นเป็นนั่นอยู่ติดกันด้วยทำด้วยกันด้วย เขาขยันกว่าด้วยดูท่าทีมีปัญญากว่าด้วยแต่ทำไมมันไม่ได้เท่าเราคุณเคยสังเกตไหม พลวะปัจจัยแห่งกรรมของตัวเอง ทีนี้อาตมาจะบอกให้ยิ่งเราเอามาใช้ เบิกมาใช้มากๆเราเท่ากับเราถอนออมสิน เรานึกว่าได้ที่จริงไม่มีใครบันดาลของเรา ของกรรมเก่าของเราทั้งนั้นเสร็จแล้วเราก็เบิกมาใช้หมดเบิกมาใช้หมดคุณก็จนลงจนลง เพราะฉะนั้นยิ่งได้ยิ่งฝากออมสินใหม่ยิ่งได้ยิ่งฝากออมสินใหม่ เกิดมาก็ยิ่งมีช้อนทองช้อนเงินคันโตใหม่ใหม่ใหม่เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าไปเบิกเอาออมสินมาใช้แล้วนึกว่าพระเจ้าบันดาลก็ไม่จริงนั่นหนึ่งสองคุณยิ่งจนลง คุณยิ่งจนลง อย่าได้นึกว่าคุณเองคุณจะได้อาตมาเองอาตมามี บุญบารมีจะเบิกมาใช้เดี๋ยวนี้ก็ได้แต่ไม่ต้องทำแง่คุณหมุนเวียนมาพับคุณเองคุณมาทำบุญกับอาตมา100,000อาตมาไม่ใช้ส่วนตัวเลย อาตมาเอามาเป็นทุนสร้างสรรค์ประโยชน์นี้แล้วก็เอาออกไปให้ประโยชน์แก่ประชาชนมากขึ้นอาตมาเอาอันนี้มาเป็นทุนมาสร้างสรรค์แล้วมันก็ได้มีบท สิ่งผลิตสูงกว่าเก่ามากกว่าเก่าใช่ไหมแทนที่จะเอาคุณเอาแสนให้อาตมาอาตมาก็เลยเอาแสนนี้ให้คนอื่นต่อไป มันก็ได้ประโยชน์ตรงที่อาตมาได้แสนนี้แล้วก็เอาแสนที่จริงให้มันก็ไม่ใช่ของฟรีนะอาตมาอธิบายไม่ไหวแล้วนะ มันก็เท่านั้นแหละมันไม่เกิดผลสูงถ้าอาตมามาผลิตเป็นสิ่งผลิตแล้วมันจะเกิดราคากว่าแสนใช่ไหมเพราะมันรวมทั้งแรงงานรวมทั้งแรงสมองรวมทั้งค่าที่ผลิตอันนี้ราคาค่ามันมากกว่าแสน แล้วก็ให้ไปอีก ได้ฝากออมสินมากกว่าแสนอีกตั้งเท่าไหร่ และอาตมาไม่แลกเอาอะไรมาไม่อยากได้แม้แต่คำสรรเสริญอาตมาไม่เอามามันก็ยิ่งได้เต็มราคามาก มันยิ่งได้เต็มราคามาก แล้วก็ฝากออมสินต่อนั่นเองไปอีกเพราะฉะนั้นเอามาให้เท่าไหร่เราก็เอาคืนจนเราจะต้องอยู่อย่างจนอยู่อย่างเก่าเนี่ยมีแต่เป็นเนื้อนาบุญเอาคืนไปเอาคืนไปเอาคืนไปให้คืนไปให้คืนไปแก่ผู้อื่น เราแบ่งกินแบ่งใช้บ้างถ้าเผื่อว่าจะหัก เรากินน้อยใช้น้อยมันก็ยังกำไรอยู่มากตั้งมากตั้งมายถ้าเป็นนักค้านับตัวเลขเลยมาคูณบวกลบคูณหารมันก็ได้ชัดๆด้วยถ้าเป็นนักสถิติเป็นนักคณิตศาสตร์ที่คิดจริงๆนะ
อำนาจกรรม ไม่ใช่พระเจ้า